สำหรับเจ้า Mercedes-Benz E-Class นะคะ ข้างนอกหรูหรูข้างในก็แกรนน่าดูนะคะ แต่ว่าปัญหาจุกจิกเนี่ยเยอะไปหน่อย หลายๆ คนเลยอยากพิจารณาซีรีส์ ห้า ค่ะ วันนี้นะคะใหม่ขอนำเสนอ BMW ห้าสามศูนย์ อี ตัว M Sport สำหรับข้อดีข้อเสียของเจ้า BMW ห้าสามศูนย์ อี M Sport ตัวรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้ใหม่ได้สรุปไว้ให้แล้วนะคะ ใครที่อยากอ่านนะ สามารถกด pause แล้วก็อ่านได้เลยจ้า ก่อนจะไปชมคลิปเต็มนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ยังไม่ใช่ตัว แอล ซี ไอ หรือว่าโฉมปัจจุบันที่เขาเพิ่งเปลี่ยนไปปีนี้ปี หกสี่ นะคะ คันนี้ยังเป็นโฉมก่อนหน้าอยู่ เอ แอล ซี ไอ คืออะไร มีคำถามไหมคะ แอล ซี ไอ เนี่ยคือการเปลี่ยนโฉมแบบเล็กๆ น้อยๆ หรือที่ทางค่ายญี่ปุ่นเขาเรียกว่า Minor Change และถ้าทางค่าย Mercedes-Benz จะเรียกว่า Facelift นั่นเองค่ะ เริ่มแรกนะคะ ขอเริ่มด้วยกระจังหน้า กระจังหน้าไตคู่แบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วนะคะ แต่คันนี้มีความพิเศษอยู่นิดนึงนะคะ คือตรงนี้มันสามารถเปิดปิดได้นะคะ คือเมื่อตัวเครื่องต้องการระบายความร้อนเขาก็จะเปิดตรงนี้ออกมาได้นะคะ แล้วก็เมื่อไม่ต้องการระบายความร้อนแล้วเขาก็จะปิดแบบนี้ อย่างตอนนี้นะคะ ปิดอยู่นะคะ ก็จะมองไม่เห็นเครื่องข้างในนะคะ ในเรื่องของไฟนะคะ ไฟหน้าตรงนี้เป็น BMW Adaptive แอล อี ดี Light นะคะ โดยที่ไฟหน้าอันนี้เนี่ยสามารถปรับเลี้ยวโค้งตามพวงมาลัยอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟสูงนะ ปรับแบบอัตโนมัติได้เลยนะคะ หรือที่เรียกว่า High Beam Assist นะคะ ไฟตัดหมอกกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะคะ แล้วก็เห็นกลมๆแบบนี้นะคะ รอบๆคันตรงนี้นะ นั่นก็คือเจ้าเซ็นเซอร์นั่นเองค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ จะเห็นล้อแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีโลโก้ M แบบนี้ เพราะว่าเป็นล้อของ M Sport นั่นเองนะคะ ชื่อลายของเขาก็คือ Double Spoke นะคะ โดยที่ลายอันเนี้ยจะมี สอง สีนะคะ สีสว่างแล้วก็สีที่ออกแบบดำๆเทาๆเข้มๆตรงนี้นะคะ มองแล้วคือรับกันได้ดีมากๆนะคะ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นรองๆลงมาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วเท่านั้น ต่อกันที่ช่องลมด้านข้างนะคะ ก็เป็นช่องลมที่ใช้งานได้จริงทำให้ลดความลู่ลมของตัวรถนะคะ ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือช่วยให้เราประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ เราจะเห็นได้ว่าของจุกจิกพวกนี้ทาง บี เอ็ม เนี่ยเขาใส่ใจเป็นพิเศษไม่ได้ออกแบบมาแปะไว้เฉยๆนะจ๊ะ มาพูดถึงด้านข้างตัวรถอีกนิดนึงนะคะ นั่นก็คือตรงนี้นะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้ด้วยนะคะ เท่านั้นไม่พอตรงนี้ก็มีกล้องอีกแล้วนะคะ เพราะว่าคันนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ดังนั้นทุกมุมทุกอะไรของเขาเนี่ยจะมีกล้องมาให้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราเปลี่ยนเลนหรืออะไรต่างๆนะ เขาสามารถช่วยเราดูช่วยเราจัดการได้ด้วยนะคะ กระเถิบมาที่ตรงนี้กันบ้างดีกว่า ต้องบอกก่อนว่าใหม่เนี่ยมีกุญแจรถอยู่ที่ตัวโดยดอกเนี้ยเป็นดอกธรรมดาของเขานะคะ แต่ว่าของจริงแล้วนะ เรามีกุญแจทั้งหมด สอง ดอกด้วยกัน อีกหนึ่งดอกเป็นแบบ Head Up Display นะคะ เป็นแบบ Display Key นะคะ ซึ่งดอกนั้นเนี่ยมีมูลค่าถึง สามหมื่น บาทนะ ใครที่ทำหายนะคะ เหงื่อตกเลยนะ iPhone เครื่องหนึ่งชัดๆ ตอนนี้นะคะรถล็อกอยู่นะคะ ก็จะเห็นนะว่ามันยังล็อกอยู่แบบนี้ แต่แค่ไม่จับแบบนี้นะคะ เปิดทันทีคือทำงานตอบสนองได้รวดเร็วมากๆนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเพื่อความ luxury ของเรานะคะ เราจะมาเปิดประตูเสียงดังปังปังปังเนี่ยไม่เข้าตานะคะ แค่ปิดเบาๆแบบนี้เขาก็ดูดลงไปได้เลย หรือที่เรียกว่า soft close นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะ เห็นปุ๊บนะคะ ต้องเห็นไฟท้ายก่อนนะคะ ไฟท้ายรูปมือวาดของเขาตรงนี้นะคะทำออกมาได้ดีดูสวยงาม แล้วก็ให้ความเป็นผู้ใหญ่อยู่ประมาณหนึ่งนะคะ ตรงนี้โลโก้ของเขา ห้าสามศูนย์ อี มีตัว E แบบนี้แปลว่าต้องชาร์จไฟนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าช่องชาร์จไฟเขาอยู่ตรงไหนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงช่องชาร์จไฟนะคะ ให้ดูกันอีกนิดนึงนะคะ กลมๆแบบนี้นั่นก็คือเจ้าเซ็นเซอร์หลังนั่นเองนะคะ มีมาให้ครบแน่นอน ด้านล่างจะเป็นท่อคู่โครเมียมแบบนี้นะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าท่อจริงนะคะ ไม่จกตาเหมือนบางค่าย มาถึงระบบวัดใจของใหม่แล้วค่ะ นั่นก็คือ Hand Free Access แบบเตะฝาท้ายนั่นเองนะคะ บอกเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยคนอื่นทำได้เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่ใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าขากับ บี เอ็ม สักเท่าไหร่ เลยว่าแค่เรายื่นเท้าเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะคะ เขาก็จะเปิดฝาท้ายโดยอัตโนมัติ เปิดฝาท้ายโดยอัตโนมัติ เปิดสิคะ โดยทั่วไปเนี่ยโอกาสเตะเปิดได้เนี่ยอยู่ที่ครึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ มาดูนะคะว่ารอดหรือไม่นะคะ ครั้งที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะเปิดแล้วนะได้ในรอบที่สองเรื่องจริงแล้วเขาอาจจะมีจังหวะของเขาที่ใหม่ยังไม่รู้ใจนะคะใครที่รู้คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันเอาล่ะด้านท้ายจะเห็นนะคะว่าจุของได้ไม่ได้เยอะไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะคะอาจจะด้วยเรื่องของการมีแบตเตอรี่เข้ามาต่างๆนะคะก็ทำให้มีปัญหาในจุดนั้นแต่ว่าใครที่สัมภาระเยอะจริงๆจริงๆมันก็ยังพอ ตรงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่ง step ที่เราเก็บของเพิ่มได้นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ใช่แค่เตะเท้าปิดอย่างเดียวแต่ว่ากดปุ่มปิดแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือไม่สามารถพับเบาะแถวสองได้นะคะ ดังนั้นใครที่แบบว่าอยากจุของเยอะมากจริงๆ แน่นๆจริงๆนะคะคันนี้เนี่ยพับเบาะไม่ได้นะคะ อาจจะจุของไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะ ในส่วนของราคานะคะบอกเลยว่าใครที่ซื้อมือสองไปเนี่ยถือเป็นกำไรนะคะ เพราะว่ารถเจ้าของเดิมใช้งานไปแค่ปีกว่าๆนะคะขาดทุนไปให้ถึงหนึ่งล้านสี่แสนบาทแล้วนะ ดังนั้นคนที่ซื้อมาใช้ต่อนะคะ ก็ใช้ไปแบบสบายใจมี บี เอส ไอ ราคาเบาๆค่ะ ถึงเวลาโชว์ที่เสียบปลั๊กไฟของเขาแล้วนะคะ วิธีการนะคะคือกดเปิดแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นกดแบบนี้เราก็จะเปิดของเขามาได้เลยนะคะ แล้วก็เอาที่ชาร์จไฟเสียบเข้าไปได้เลยจ้า โดยตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าชอบมากๆนะคะ เพราะว่ามันมีความปลอดภัยสูงมาก หลายๆค่ายเนี่ยทำไว้ด้านหน้าหรือว่าไว้ด้านท้ายใหม่มองว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่โดนชนง่ายที่สุดเลยค่ะ ในขณะที่ตรงนี้โอกาสที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันมีน้อยกว่า ดังนั้นมองว่าทำตรงนี้ก็จะปลอดภัยมากกว่าค่ะ ต่อกันที่ภายในกันแล้วนะคะ แว็บแรกที่เข้ามานะคะ ต้องบอกเลยว่าประทับใจมากนะ เพราะว่ารู้สึกว่าทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอหรือว่าคอนโซลทุกอย่างแอบเอนมาหาคนขับนิดนึงนะคะ ซึ่งมองว่ามัน friendly user มากๆนะคะ ใครที่ใช้งานจริงก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลามองอะไรแล้วมันเข้าตาไปทั้งหมดเลยค่ะส่วนภายในเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลังจากมองเบนซ์มาแล้ว คือเบนซ์มันดูแบบหรูกว่าพรีเมียมกว่ายังไงไม่รู้นะคะ พอมาคันนี้มันมีความแบบว่าสุขุมนะ แล้วก็ อมสปอร์ตเล็กๆนะคะ แต่ว่าพื้นผิวผิวสัมผัสต่างๆ ต้องบอกเลยว่าทำได้ดีมากนะคะ ทุกอันดูเป็น soft touch หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าตรงนี้นะคะ คอนโซล พวงมาลัยต่างๆนะคะ นุ่มมือเข้ามือมากๆนะคะ แล้วก็มาดูกันที่พวงมาลัยกันบ้างดีกว่านะคะ พวงมาลัยอันนี้เป็นแบบ M Sport นะคะ มีความวัยรุ่นอยู่นะ พร้อมกับโลโก้ M แบบนี้นะคะ เท่านั้นไม่พอนะคะ สามารถควบคุมอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ limit นะคะ Cruise Control นะคะ เกียร์เป็นแบบ Paddle Shift ด้วยนะ จอด้านหน้านะคะ ถึงจะยังไม่เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน แต่ต้องบอกเลยว่าทำได้ดีแล้วก็ดูหรูหรานะคะ ดูแบบเข้าตานะ ดีไซน์อะไรต่างๆนะของจอนะคะ cockpit ก็ถือว่าเยี่ยมยอดค่ะ ต่อกันที่ตรงนี้กันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้เนี่ยเป็นจอแบบ touch screen นะคะ สามารถ touch ได้อย่างอันนี้น้ำมันก็จะหมดแล้วนะคะ เท่านั้นไม่พอพูดถึงจอเนี่ยต้องบอกเลยว่า บี เอ็ม เนี่ยเขาโดดเด่นหลายเรื่องนะคะ ขอเอาอย่างแรกเลยที่ชอบในคันนี้ก่อนนะคะ หรือว่าใน บี เอ็ม รุ่นใหม่ๆทั้งหลายนะคะ ก็คือสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะว่ารถของเราเนี่ย status เป็นยังไงเหมาะกับสาวอย่างใหม่นะคะ ที่ไม่รู้เรื่องรถเยอะแต่ว่าเนี่ยค่ะอยากขับอย่างเดียวนะคะ ลองมองได้เลยว่าเฮ้ยของเราใกล้ถึง service หรือยัง และที่สำคัญคือ service ล่าสุดเนี่ยทำอะไรไปเมื่อไหร่ เขาบอกทั้งหมดนี่เลยนะคะ เข้าศูนย์ไปครั้งแรกเมื่อไหร่ ครั้งที่สองเมื่อไหร่นะคะ ถือว่าทำได้ดีในจุดนี้นะคะ user friendly มากๆ แต่ ของเดิมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเบนซ์เนี่ยเขา ambient light เป็นร้อยสีนะคะ คันนี้มีแค่หกสีนะ คือเขาก็ไม่ได้ให้ลูกเล่นในเรื่องของแบบกิมมิกอะไรพวกนี้มาเยอะมากสักเท่าไหร่นะคะ คือให้มาพอใช้แล้วกัน แล้วก็หน้าตาของเขาเนี่ยถ้าดูมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะคะ ภายในแทบไม่ต่างนะจ๊ะ คือทรงแบบเดิมทิศทางแบบเดิม สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกสบายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ gesture control หรือว่าอื่นๆใดๆ จอทัชสกรีนอะไรแบบนี้เนาะ เอาล่ะ ลองมาดูต่อกันดีกว่านะคะ ด้านล่างตรงนี้คือจะเป็นเรื่องของ iDrive นะคะ ซึ่งชื่อเสียงโด่งดังนับว่าดีจัดว่าดีทำงานดีมากๆนะคะ ทัชสัมผัสอะไรต่างๆ การใช้งานต่างๆ สะดวกสบายตรงนี้ชอบมากๆค่ะ เกียร์นะคะ ตรงนี้ก็ดีไซน์สวยงามจับแล้วเข้ามือนะคะ เวลาปรับนะคะ ก็กดด้านข้างแบบนี้นะ แล้วก็ใช้งานอะไรต่างๆ คือง่ายดายนะคะ นี่เลยสมมุติเราเข้าเกียร์ R แบบนี้นะคะ จะเห็นจอของเขาคือเห็นแบบ สามร้อยหกสิบห้า องศาเลยนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็เห็นทุกมุมทุกอะไรเลยนะ เราสามารถแบบเลือกดูได้เลย และพอใหม่กด P ปุ๊บนะคะ เห็นตรงนี้ไหมที่เป็นขีดประตูออกมาแบบนี้นะคะ เขาเตือนด้วยนะว่าถ้าเราเปิดประตูไว้จนสุดเนี่ยมันจะโดนอะไรบ้างนะ ดังนั้นใครที่แบบจอดใกล้อะไรสักอย่างนะคะ ก็สามารถดูได้ว่าเอ้ย เราจะชนไหมนะอะไรแบบนี้นะคะ เพิ่มให้เราดูแลรักษารถได้ดีแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นแล้วกัน มาค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือเรื่องของเบาะนะคะ นุ่มสบายหนังดาโกต้าให้ไปเลยนะคะ แบบอันนี้คือสิบเต็มสิบไปเลยนะคะ very good นะคะ ชอบมากๆสบายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการปรับเบาะไฟฟ้าเนี่ยก็ปรับได้หลายส่วนหลายท่อนนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็ลองสามารถลองดูได้นะ แล้วเขาก็จะมีนวมเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ ที่ทำให้เราสามารถแบบนั่งได้สบายมากขึ้น ใครขายาวขาสั้นก็จะปรับตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของโหมดการขับขี่นะคะ มีทั้ง Sport Comfort Eco Pro แบบนี้นะคะสำหรับโหมดแรกคือ Sport พอกดปุ๊บรู้เลยนะคะ เพราะว่าจอจะกลายเป็นสีแดงแบบนี้นะ ให้อารมณ์แบบสปอร์ตซิ่งอยู่นะคะ เขาจะมีการปรับน้ำหนักพวงมาลัยนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยไม่มีการปรับช่วงล่างให้นะจ๊ะ ถัดมานะคะ ถ้าเป็น Comfort นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นสีฟ้าแบบนี้ สุดท้ายค่ะโหมด Eco นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นสีฟ้าอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของจอเล็กน้อยนะคะ ให้เรารู้ว่าเราขับอยู่ที่โหมดไหน ที่สำคัญนะคะ ฟังก์ชันอื่นๆ อย่างในเรื่องของ Parking Pilot อะไรแบบนี้นะคะ คันนี้มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เบรกโฮ ออโต้โฮต่างๆนะคะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาครบเรียบร้อยค่ะ ฟังก์ชันที่มีในรถตัวท็อปๆแบบนี้นะคะ ก็คือเจ้า Head Up Display นั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า Head Up Display ของเขามีความเป็นสีเล็กน้อยด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบขาวดำพื้นๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเลขอะไรต่างๆ ชัดเจนมองเห็นง่ายนะคะ ถ้านั่งที่คนขับเนี่ยจะมุมนี้มุมนี้มุมนี้เห็นทั้งหมดนะคะ เอาล่ะ ฟังก์ชันนี้ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเจ้า Wireless Charger นั่นเองจ้า นี่เลยนะคะ ขึ้นเรียบร้อยชาร์จเข้านะคะ ช่องต่อสาย ยู เอส บี ก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ ที่วางแก้วน้ำมี สอง อันพร้อมกับเขี้ยวล็อกกึบๆตรงนี้ แอร์เนี่ยเป็นแบบ Dual Climate นะคะ คือ ข้างในนะคะ นี่เลยมีช่องต่อสาย ยู เอส บี อีกหนึ่งช่องนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยก็มีแล้วทั้งหมด สาม ช่องนะคะ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานของคนขับนะคะ สมัยนี้เนี่ยใครก็มี หนึ่งถึงสอง device ทั้งนั้นแหละ ดังนั้นก็ตรงนี้มองว่าเขาให้มาเพียงพอค่ะ ตัว top Option จัดเต็มแบบนี้ไม่มีสิ่งนี้ไม่ได้ค่ะ Panoramic Roof นั่นเองนะคะ ซึ่งก็นี่เลยนะคะ ตอนนี้ก็นั่งอาบแดดมาได้สักชั่วโมงสองชั่วโมง ร้อนน่าดูนะคะ ต่อกันที่ที่นั่งแถวหลังนะคะ นี่เลยค่ะ legroom เหลือเบอร์นี้เลยนะคะ คือแบบว่า สองเกือบสองคืบนะคะสำหรับที่นั่งที่ใหม่เคยนั่งไว้ก่อนตอนแรกตอนขับมานะคะ กับตอนนี้นะคะ พื้นที่เรียกได้ว่าเหลือเยอะมากๆ headroom นะคะ เหลือประมาณหนึ่งคืบนะคะ ส่วนสูงใหม่หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรค่ะ ที่วางแขนนะคะ บอกเลยว่าชอบนะคะ ถือว่าอยู่ในตำแหน่งทิศทางที่ดี หลายๆค่ายทำออกมาได้ต่ำเกินไปนะคะ คือแทบจะติดเบาะเลย อันนั้นไม่ผ่านนะคะ อันนี้คือแบบ อยู่ในไซส์การใช้งานจริงนะคะ พร้อมกับตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของที่วางแก้วน้ำต่างๆ มีมาให้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของแอร์นะคะ ปรับได้ด้วยนะด้านหลังว่าอยากได้หนาวเย็นอย่างไรนะคะ พร้อมกับช่องต่อไฟแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ จริงๆแล้วให้มันเป็น ยู เอส บี ก็ได้เนาะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ใครจะเอาหลุมๆนี้มาทำอะไรต้องหาตัวต่อเพิ่มอีกนะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู คะ ภายภาคหน้ารถคันหน้าขอมาเป็นแบบ ยู เอส บี เลยนะคะ จากที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าแถวหลังนะคะ ไม่ใช่แค่มีพื้นที่ที่ขาอย่างเดียว แต่ว่าตัวเบาะเองมีความสะดวกสบายด้วยนะคะ โดยที่คันนี้เนี่ยใหม่มองว่าเหมาะกับผู้บริหารมากๆนะคะ เพราะว่ามีทั้งในเรื่องของม่านบังแดดต่างๆนะคะ ทั้งสองข้างก็คือได้ความเป็นส่วนตัวประมาณนึงนะคะ กระจกเองก็บานค่อนข้างใหญ่โต แล้วก็จากมุมที่นั่งอะไรต่างๆ สะดวกสบายมากๆค่ะ ตรงนี้ถือว่าทำได้ดีเครื่องเสียงนะคะ คันนี้เป็นเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่ามันท็อปมันจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ เครื่องเสียงดีๆแบบนี้มาในตัว M Sport ด้วยค่ะ ความสะดวกสบายนี้นะคะ ก็แลกกันมากับที่เบาะเนี่ยไม่สามารถพับได้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คุ้มนะคะสำหรับสายนั่งไม่ใช่สายสัมภาระ ตอนนี้นะคะก็ลองขับมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าวิสัยทัศน์ของเขาจริงๆดีมากนะคะ เนื่องจากกระจกบานกว้าง แล้วก็เสาเองเนี่ยก็ไม่ได้บดบังเลยนะคะ เนื่องจากมันอยู่ค่อนข้างทางขวามือมากๆแล้วก็ อัตราเร่งต่างๆนะคะทำได้ดีมากนะคะ ซึ่งเหมาะสมกับตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตรนะ แล้วก็การทำงานของเครื่องยนต์บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยแรงม้าให้ถึง สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้าเลยค่ะ อัตราเร่งการเร่งการแซงต่างๆนะคะทำได้ดีนะะตอนนี้นะคะ เหยียบแล้วมันปื๊ดเลยนะคะ ตอนนี้ หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วค่ะ แล้วก็ต้องเบรก ช่วงล่างนะคะ หลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ค่อยนุ่มนะคะ แต่ว่าจากที่ลองขับมา หมายว่ามันทำได้ดีเลย ถึงแม้มันจะไม่ใช่ช่วงล่างถุงลมก็ตาม แต่ว่าทำได้ดีแล้วก็มองว่าในอนาคตในเรื่องของการบำรุงรักษานะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ได้อยากบำรุงช่วงล่างถุงลมนะ แพงนะคะ ส่วนตัวสำหรับใหม่แล้วนะคะ มองว่าคันนี้เนี่ยขับดีมากนะคะ เวลาขับแล้วได้ทั้งความแน่นความนุ่มอยู่ใน step การขับขี่เดียวกันนะคะ คือได้ความมั่นใจอ่ะขับแล้วมันเกาะติดถนนมันเข้าโค้งอะไรทั้งหลายเนี่ยมันทำได้ดีมากจริงๆ ตัวรถเองก็เงียบมากนะคะ เสียงลมที่เข้ามาในรถแทบจะไม่มีเลยนะคะ มองว่า body รถคือเงียบ และในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นระบบไฮบริดนะคะ ก็มองว่าการเปลี่ยนถ่ายของเขาทำได้ smooth มากๆนะคะ สุดท้ายนะคะใหม่ขอสรุปข้อดีข้อเสียของเจ้ารถคันนี้ค่ะ ข้อเสียข้อแรกเลยนะคะ คือเวลาที่ขับขี่ไปเนี่ยเวลาปรับหมวดหรืออะไรต่างๆนะคะเขาไม่ได้ปรับช่วงล่างให้เป็นแค่ในเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยแล้วก็ item อื่นๆ เล็กน้อยเท่านั้นเองช่วงล่างไม่ได้มีการปรับไปด้วยนะคะทำให้แพ้ค่ายเบนซ์ไปหน่อยในจุดนี้ อันดับที่สองนะคะลูกเล่นหลายๆอย่างนะคะ หรือว่าความหรูหราภายในเนี่ยมีมาให้น้อยกว่าค่าย Mercedes-Benz ตัว E-Class ค่ะข้อที่สามนะคะเบาะแถวหลังเนี่ยปรับไม่ได้นะคะพับเบาะไม่ได้ตรงเนี้ย น่าเสียดายค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะคือรถ option แบบนี้นะคะ ให้มาเกือบทุกอย่างแล้วขาดอย่างหนึ่งนะคะ Adaptive Cruise Control นั่นเองค่ะ ยังไม่มีมาให้นะคะ น่าเสียดายมากๆ รถไม่ได้มีแต่ข้อเสียค่ะ มากันที่ข้อดีกันบ้างดีกว่านะคะ ข้อดีคือคันนี้เนี่ยขับดีมากจริงๆนะคะ แล้วก็ การเกาะติดถนนอะไรต่างๆ อัตราเร่งต่างๆ คือประทับใจมากๆค่ะ ข้อดีข้อที่สองของเขานะคะ ความนั่งสะดวกสบายของเขาค่ะทำได้ดีจริงๆ และข้อดีข้อที่สามนะคะ ก็คือด้วยความเป็น บี เอ็ม และรถใหม่เบอร์นี้นะคะ บี เอส ไอ เขายังเหลือ ดังนั้นได้ใช้สิทธิ์ บี เอส ไอ ของเขาไปอีกยาวๆเนี่ยถือเป็นข้อดีนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าอะไรจะเสียบ้าง สุดท้ายนะคะใหม่ต้องบอกก่อนว่าถึงข้อเสียเขาจะมีหลายอย่างแต่หลายๆฟังก์ชันนะคะ คนเราไม่ได้ใช้งานจริงนะคะ ฟังก์ชันพวกนั้นหลายๆคนแทบไม่เคยพับเบาะเลยสักครั้งดีกว่า ในการซื้อรถมาสักคันหนึ่งดังนั้นใหม่มองว่ามันก็กลบเกลื่อนกลบไปได้นะคะ ไม่ได้ถือว่าแย่สักเท่าไหร่ สุดท้ายถามว่าคันนี้ถ้าเป็นใหม่นะคะ ซื้อไหมต้องบอกเลยว่าซื้อแน่นอนนะคะ เพราะว่าป้ายแดงเขาขาดทุนให้เยอะเบอร์นี้เลขไมล์ สองพันแปดร้อย โล กับการขับขี่ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะคะขาดทุนไปให้หนึ่งล้านสี่แสนบาทแล้วนะคะ ซื้อสิคะรออะไร